สวัสดีครับ ผม Aroon C ฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับ มาเรียนไปด้วยกัน ในคลิปนี้ก็จะมีประโยคหลายๆเหตุการณ์นะครับ เพื่อเอามาเป็นตัวอย่างในการฝึกพูด Do you need to find something new? Do you need to find something new? หมายความว่าคุณจำเป็นต้องค้นหาสิ่งใหม่หรือไม่ คำตอบคืออะไรครับ จำเป็นครับ ถ้าจำเป็นเราก็ตอบว่า yes I need เพราะว่าในชีวิตทุกวันนี้นะครับ เราต้องหาสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะความรู้ เราจะหยุดอยู่กับที่คิดว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ได้นะครับ Do you need to find something new? ยิ่งในปัจจุบันนี้นะครับ การหาความรู้ต้องเพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลานะครับ The show was good, I thought. The show was good, I thought. ฉันคิดว่าการแสดงนี้ดีนะ The show ก็คือการแสดงนะครับ was good เราดูไปแล้วก็ต้อง was good คือดูไปแล้วมันดีนะ I thought ฉันคิดนะครับ อันนี้เวลาเราไปดูการแสดงไม่ว่าจะเป็นการแสดงอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอออกมาแล้วเนี่ยเราเกิดความประทับใจในการแสดงนั้นๆ เราก็พูดว่า The show was good, I thought. My friend's name Wong. Wong is a big help to me. My friend's name Wong. Wong is a big help to me. เพื่อนฉันหรือเพื่อนผมชื่อวง วงเนี่ยช่วยฉันเยอะมากนะครับ a big help นะครับ ก็คือช่วยได้เยอะทีเดียวเลยแหละนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนที่ดีนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เพื่อนที่ดีก็ต้องช่วยเพื่อน ถ้ามีเพื่อนนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ I need to meet you on Saturday for a talk. I need to meet you on Saturday for a talk. ผมอยากจะพบคุณเพื่อคุยกันในวันเสาร์นะครับ ก็คือมีเรื่องต้องคุยกันเยอะหรือคุยกันยาว ก็จำเป็นต้องนัดพบเจอกัน หรือมีเรื่องสำคัญนะครับ I need to meet you on Saturday for a talk. For a talk ก็คือเพื่อคุยนะครับ เพื่อคุยกันมาคุยกัน Family aren't always easy, I thought. Family aren't always easy, I thought. ครอบครัวนะครับ เรื่องครอบครัวไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปนะครับ Family aren't always easy. Aren't always นะครับ แปลว่าเสมอไป แต่ถ้า aren't ก็คือไม่เสมอไปนะครับ Family aren't always easy, I thought. คือเรื่องครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะครับ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็ no time to smile, no time to talk. No time to smile, no time to talk. ไม่มีเวลายิ้ม ไม่มีเวลาคุย อันนี้ก็คือยุ่งมาก ไม่มีเวลาแม้จะยิ้ม หรือไม่มีแม้เวลาจะคุย ก็คล้ายๆกับบ้านเราที่พูดว่า ไม่มีเวลากิน ไม่มีเวลานอนนะครับ คืองานเยอะยุ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคำง่ายๆนะครับ เราก็เอาไว้ใช้ได้ เวลาที่เรายุ่งๆนะครับ เราก็อาจจะพูดทำนองอย่างนี้ I really wanted to help them นะครับ I really wanted to help them นะครับ ฉันอยากจะช่วยพวกเขาจริงๆนะครับ I really ก็คือจริงๆ I really wanted to help them นะครับ คือผมหรือฉันเนี่ยอยากจะช่วยพวกเขาจริงๆ ประโยคนี้ก็เป็นการแสดงความจริงใจนะครับ เราพูดคำว่า I really wanted นะครับ to help them. I didn't move a thing when he left. I didn't move a thing when he left. ตอนเขาไปเนี่ย ฉันไม่ได้ขยับสิ่งของอะไรเลยนะ อันนี้จะมี 2 ประโยคคือ I didn't move a thing นะครับ ก็คือไม่ได้ขยับอะไรเลย when he left นะเมื่อเขาไปแล้วนะคือเขาไปแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ขยับสิ่งของอะไรของเหล่านั้นที่อยู่ในห้องเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นการบอกกล่าว Thanks for waiting นะครับ I'm sorry about the key. Thanks for waiting. I'm sorry about the key. คือโดยมารยาทของชาวยุโรปหรือฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาก็ต้องพูดคำว่าขอบคุณขอโทษเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นมารยาทที่สำคัญ และเขาก็พูดแบบไม่เคอะไม่เขิน เป็นเรื่องที่แสดงออกมาแบบอย่างเต็มใจนะครับ You really have a lot of work to do. You really have a lot of work to do นะครับ คุณมีงานต้องทำเยอะจริงๆนะครับ อันนี้เราอาจจะมาเห็นเขากำลังยุ่งกำลังทำงาน เราก็พูดในลักษณะคือเห็นด้วยตา เห็นพูดด้วยความจริงนะครับ You really have a lot of ก็คือมากนะครับ มากเยอะนั่นเอง A lot of work to do ก็ประมาณนี้ There's only me at home นะครับ There's only me at home ผมอยู่บ้านคนเดียว อันนี้เขาอาจจะถามมาว่า Is there anybody at home? คือมีใครอยู่ที่บ้านไหม เราก็บอกว่า There's only me at home นะผมอยู่คนเดียว ผมอยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครนะครับ อาจจะซื้อของมาฝากเรา ก็เลยถามว่ามีใครอยู่บ้างจะได้ซื้อมาฝากให้ครบคนอะไรประมาณนี้หรือเปล่า Did you see the man's face? Did you see the man's face? นะครับ คุณเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นไหม อันนี้ก็เป็นคำถามนะอาจจะถามคนที่อยู่ข้างๆ หรือเพื่อนเราว่า Did you see the man's face? คุณเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นไหมนะอาจจะมีความละม้ายคล้ายกับเพื่อนเราอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามตัวอย่างนะครับ ที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็มีหลายๆเหตุการณ์นะครับ หลายๆประโยค Are you ready, Don? Nearly ready. Are you ready, Don? Nearly ready. Don คุณพร้อมแล้วยังนะครับ ดอนก็ตอบว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว Nearly ready นะครับ อันนี้เราก็จำไว้ใช้ได้นะครับ ใครมาถามเราว่า Are you ready? เราก็บอกว่า Nearly ready คือยังไม่เสร็จแต่ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หรือจะกดขอบคุณหรือกดเป็นสมาชิกก็ได้นะครับ เรามีระบบสมาชิก ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ